สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ พ้อกันอีกแล้ว เบิ่งเอาหน้าเข้าอันนั้นเกือๆ กล้องเลยค่ะเนาะ เจ้าหน้าพันหน้าบ่เห็นกันเลยค่ะ เป็นสิละมืดอยู่หัวสิเลยนี่ มาค่ะ คลิปนี้นะพาเอ็ดเตอร์ เบิ่งก่อน ใส่แว่นตาก่อนค่ะเนาะ เบิ่ง โอเค ได้การแม่นบ่ นั่น เอ้า หลุดซ้ำค่ะ ขาดอกไม้หลุด จักไปก็เหลือหมดสา เอ้า ขาดอกไม้หลุด เอา บ่เป็นเตอค่ะ หลุดก็วางไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คลิปนี้นะพาเอ็ดเตอร์ค่ะ นี่บ่ค่ะ มังเอ้ยนะพามาอันจิบไวน์แดงค่ะ มาอันนั่งจิบไวน์แดงกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันเนาะจ้ะเนาะ ค่อยๆ อันดื่มเด้อจ้ะเด้อ แอลกอฮอล์นี่จิบไปเอา อย่าไปอันเร็วเด้อค่ะ บ่ได้ ถ้าผู้เหลือขับรถขับเรือไปอันเดินทางไกลก็ เป็นคนขับรถก็อย่าไปดื่มเด้อจ้ะเด้อ อันตรายค่ะ เพราะว่าเฮามีผู้โดยสารไปนำ บ่ดื่มแล้วดีที่สุด เพราะว่ามันเป็นตะเลอมาแล้วมันยากแม่นบ่ อันนี้เอื้อยอยู่เฮือนค่ะ เอื้อยอยู่เฮือน เอื้อย อันนี้มาเป็นตอนแลงๆ แล้วค่ะ อันนี้หั่น มา นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เอื้อยตุ๊กตาพาฝันพามาอันจิบไวน์แดงค่ะ หรือว่าดื่มไวน์แดงค่อยๆ เนาะค่ะ มา ค่อยๆ ดื่มไปเด้อจ้ะเด้อ หั่น โทรศัพท์แฟนเอื้อยดัง เบิ่งเอื้อยไปอัน เอื้อยเพิ่นรับไปเพิ่นก่อนเด้อ แป๊บนึงค่ะ โอ้ หยุดไปแล้ว หยุดไปแล้วก็บ่รับดอกค่ะเนาะ อันนี้ก็เอื้อยก็นั่งอันเอ็ดกับข้าวค่ะ บัดนี้เอ็ดกับข้าวกิน มื้อนี้อาหารเอ็ดเตอ อาหารเอื้อยก็เนื้อค่ะ เนื้อทอด เนื้อทอด มันฝรั่งต้ม แล้วก็ผักต้มค่ะ แล้วก็มีการผัดเห็ดใส่ ผัดเห็ดใส่น้ำเนื้อนำ ก็แบบง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ กินง่ายๆ ก็ยังบ่แล้วดอกค่ะ เอื้อยกำลังต้มมันฝรั่งอยู่ ก็ประมาณ 20 นาที แล้วก็จั่งไปผัดเห็ดใส่ ก็เบิ่ง อันนี้ก็ต้มก็ประมาณได้นะฮอด 10 นาทีแล้วเนาะค่ะ อ่ะ ก็มานั่งกันคุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ แฟนเอื้อยเพิ่นขึ้นไปอาบน้ำ เพิ่นมาแต่เรือเมื่อกี้นี่ค่ะ ทีแรกอ้ายเพิ่นว่าน่ะมากินกาแฟนำ โทรมาหาเอื้อย เอื้อยเลยว่าน้องเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปเรือยังบ่มา เพิ่นเลยโทรไปหาน้องเพิ่น น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าหั่น เออ จักหน่อยเฮาน่ะเมืออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆ เด้อ วันนี้อ้ายแล้วเพิ่นสงสัยไปทางอื่น บ่เห็นมาเด้อค่ะ แฟนเอื้อยมาฮอดก็บอกว่าอ้ายเฮามาอยู่ ว่าบ่เด้ล่ะ เพิ่นโทรมาซื่อๆ ว่า แล้วเพิ่นเลยโทรไปหาโต แล้วบอกว่าหั่น เฮาก็นึกว่าบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมง แล้วสงสัยไปทางอื่น เอากะอย่าเพิ่นค่ะ ก็เลยโทร สงสัยโทรมาบอกน้องเมื่อกี้นี่ ว่าบ่ได้มาหา สงสัยไปหาหมู่เอื้อยว่าหั่น เพราะว่าเพิ่นขับรถมาแล้วทีนี้รถเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้ซี้ค่ะ เพิ่นอยากให้เครื่องมันแล่นแด่ซี้นะ สงสัยนะไปพ้อหมู่ทางอื่นแล้วเลย เอากะอย่าเพิ่นค่ะ หรือว่าเพิ่นสิมาอีกตอนค่ำๆ ก็ แต่มันฮอด 3 ทุ่มแล้วมันก็มาเยี่ยมกันบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าฮอด 3 ทุ่มแล้วเพิ่นบ่ให้ออกไปข้างนอก เลยว่าเพิ่นสิบ่มาแล้ว อันนี้เพราะว่ามันเป็นตอนแลงแล้ว อันนี้ก็ได้ อันนี้มา ก็เว้าไปเต็กเนาะค่ะ เอ้ย แฮ่งใส่ให้ฟังค่ะ ใส่ให้ฟัง ชีวิตมันอันตะเลอเนาะค่ะเนาะ จักกะปุ๊บกะปั๊บเนาะ มาแด่บ่มาแด่ ก็เอื้อยก็ใส่ให้ฟัง เฮาก็ฟังแบบม่วนๆ แม่นบ่ จักหน่อยเอื้อยก็ไปเฮ็ดอาหาร แล้วก็พากันกิน แล้วก็คุยกันค่ะ เอา อ่ะ บัดนี้ก็เซาบ่ค่ะ บัดนี้ก็มันเหิงโพด ก็ค่อยเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ เฮอพ่อแม่พี่น้องมีความสุขนะจ้ะเด้อ นอนหลับฝันดีค่ะ ตื่นขึ้นมาก็มีแต่ความสดชื่นนำชีวิตเนาะ เฮ็ดเตอทำเตอก็สมความปรารถนาค่ะ แล้วก็เฮอมีสุขภาพแข็งแรงแม่นบ่ พ้อกันเนาะ มื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเด้อจ้า